สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ จริงๆอ่ะได้ชุดนี้มานานแล้วนะ แต่ว่า เรียนรู้นิสัยใจเขาอยู่ ว่าเขาอยากสื่ออะไร เป็นชุด เมื่อราตรีบรรจบโลกวิญญาณ มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่า วิญญาณตนไหนร้องหาคุณร้องไห้งองแง กุมารหุ่นพยนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาไม่ใช่ <laughs> วิญญาณที่อยู่ในบ้านคุณ เขามีอะไรอยากบอกกับคุณ อ่าจริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อนะคะ เราเรา เราฟังไว้เป็นนิทานก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมาก อ่ะ วิญญาณที่อยู่ในบ้านคุณอยากบอกอะไรกับคุณ เรื่องราวที่ยังไม่จบ เอ๊ะ ยังไงนะ จากไปอย่างเงียบๆ เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ย่องหนี อ้าว เขาบอกเขาจะไม่อยู่แล้วนะ <laughs> มันเป็นเหมือนการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า ที่บ้านคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า สามารถคุมวิญญาณได้อยู่ อ่า เขาอยู่ไม่ได้ วิญญาณเขาอยู่ไม่ได้ เหมือนเขาครวญครางแล้วไม่มีใครได้ยินเขา ไม่มีใครสนใจเขา แล้วก็ คุณน่ะเป็นคนชอบทำบุญสวดมนต์ หืม เนี่ย คุณจะมีโชคอ่ะ เอาจริงๆถึงเขาอยู่อ่ะ เขาก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรเรานะ และเขายังให้โชคด้วย แต่ด้วยความที่ คุณมีพลังแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรง พวกวิญญาณก็เลยอยู่ แต่ถ้าไม่มีอะไรทำอะไรไม่ได้ อ้าว จะได้โชคจากต้นไม้นะ กลัวแต่ก็อยากรู้ หมายถึงคุณน่ะก็กลัวอยู่ แต่ก็อยากรู้อยากเห็นใช่ไหม อ้าว ยังไม่ไปไหน มีแอบย่องหลบๆ หุ่นพยนต์ นี่ จะบอกอะไรให้นะ หุ่นพยนต์กุมารที่บ้านของคุณน่ะ เขาอะดูแลดีมากเลยนะ แล้วสิ่งที่คุณได้มาสิ่งที่อยู่ที่บ้านคุณอะแรงนะ แรง ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านคนเดียวแต่ไม่ได้อยู่คนเดียว มีเด็กๆแอบซนแอบวิ่งเล่นกันอยู่นะ แต่ถ้าเป็นวิญญาณดวงอื่นที่ไม่ได้เป็นวิญญาณที่เราเอามาอยู่ที่บ้าน เขาอยู่ไม่ได้นะคะ เขาอยู่ไม่ได้ แต่เป็นวิญญาณที่เราเอามาเพื่อปกปักรักษาทรัพย์สินเรา ให้คุ้มครองเรา เขาอยู่นะคะ ต้องแยกกันก่อนนะ อ่ะ มันมีสองกรณีนะ แล้วคุณอาจจะได้โชคจากเขาด้วยนะ อ่า ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป คุณจะได้โชคจากเขาด้วยนะ ในสิ่งที่ คือเหมือนดูแลเขาดีอะ แล้วเขาเห็นว่าคุณตั้งใจแล้วคือเขาอยากตอบแทน เขาอยากตอบแทนคุณ เอาเป็นว่า จบไพ่ชุดนี้ ขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขมากๆ สิ่งไหนที่คิดอยากได้ขอให้สุขสมหวังทุกประการ ไม่มีอะไรที่จะต้องทำให้คุณโศกเศร้าหรือคุณกลัวแล้ว เพราะสิ่งที่คุณมีอยู่ที่บ้านคือพลังงานที่ดีนะคะ ไม่ใช่พลังงานไม่ดี เนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย